สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีง่ายๆในการเปลี่ยนสีแป้นพิมพ์บนมือถือ Samsung อันดับแรกให้คุณผู้ชมเข้าไปที่การตั้งค่าครับ นี่ตรงนี้เข้าไปเลยปึ๊บ หลังจากนั้นปัดขึ้น แล้วมาแตะในส่วนนี้ฮะ การช่วยเหลือการเข้าถึงปึ๊บ อ่านะครับผมหลังจากนั้นมาแตะตรงนี้ฮะการเสริมการมองเห็นปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้นะครับในส่วนของแป้นพิมพ์ความเข้มสูงเปิดใช้งานครับปึ๊บ แล้วมาแตะในส่วนของแป้นพิมพ์ความเข้มสูงอีกหนึ่งครั้งปึ๊บ เราก็จะเจอในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับอันนี้จะเป็นสีเหลืองอันนี้จะเป็นสีดำหนึ่ง อ่านะครับสีดำสอง สีน้ำเงิน อ่าสมมติเราเลือกในส่วนของสีเหลืองนะครับปึ๊บ อ่าหลังจากนั้นก็กดปุ่มโฮมออกไปเลย แล้วก็เลื่อนหานะครับในส่วนของ แอปหนึ่งแอปนะครับนะ Messenger แล้วกันปึ๊บ อ่านะครับพอมาถึงตรงนี้เราก็เข้าไปที่ห้องแชทเพื่อนนะครับห้องแชทเพื่อนแล้วก็เข้าไป สมมุติว่าเราจะใช้งานในส่วนของแป้นพิมพ์ปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นแป้นพิมพ์สีเหลืองนะครับในส่วนนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Google Google Chrome Google Search นะครับหรือจะเป็น YouTube นะฮะ แอป ไลน์ นะครับนะมันก็จะเป็นแป้นพิมพ์ในส่วนแป้นพิมพ์สีเหลืองประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะตรงนี้ และนี่ก็คือวิธีง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนสีแป้นพิมพ์ในมือถือของ Samsung นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORn ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ